สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวี ในวันนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของความฝันที่เกี่ยวข้องกับความสูง อันได้แก่ฝันเห็นบันไดฝันว่าได้ขึ้นบันได หรือแม้แต่ฝันว่าได้ปีนเขากันนะครับ มาดูความฝันแต่ละอย่างมีคำทำนายฝันว่าอย่างไร และมีเลขเด็ดเลขมงคลอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่ฝันว่าได้ขึ้นบันไดหากใครฝันว่าได้ขึ้นบันได หรือกำลังไต่ขึ้นที่สูงก็ถ่ายได้ว่า การงานที่ทำอยู่จะเจริญก้าวหน้า มีการปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น แต่จะมีคนคอยอิจฉาศัตรูคิดปองร้าย หรือว่ามีคนคอยขัดขวางทำให้เกิดอุปสรรคไปชั่วระยะหนึ่งสำหรับเลขนำโชคได้แก่เลขเก้าเด่น เลขสี่รอง เลขที่น่าสนใจก็คือ เก้าเก้า หนึ่งเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งเก้า เก้าสี่สี่และ เก้าศูนย์สี่ กรณีหากใครฝันเห็นบันได ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายที่ฝันว่าได้ขึ้นไปบนบันได หรือว่าไต่บันไดขึ้นไปที่สูงก็จะทายได้ว่ามีเกณฑ์สุขสมหวังในหน้าที่การงาน หรือในเรื่องต่างๆ แต่ถ้าหากในความฝันนั้นเกิดพลัดตกลงมาจากบันได ทายได้ว่าจะได้รับความเดือดร้อนภายในครอบครัว สำหรับเลขเด็ดเลขนำโชคได้แก่เลขสี่ เลขรองก็คือเลขสองตัวเลขที่น่าสนใจได้แก่ สอง สอง สี่ สี่ หก แปด สอง สอง ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง และ หก แปด หนึ่ง หากชายหญิงท่านใดฝันว่าได้ปีนเขา ได้ปีนไปขึ้นไปบนภูเขาก็ทายว่าจะหมดเคราะห์ หากกำลังเจ็บป่วยอยู่ก็มีโอกาสหาย อยู่เย็นเป็นสุข แต่หากใครฝันว่าตกลงมาจากภูเขาก็ทายได้ว่าสิ่งที่คิดไว้ หรือสิ่งที่ทำไว้เกิดความล้มเหลวไม่สมหวัง เลขเด็ดเลขนำโชคได้แก่ เลขเก้าเด่น เลขหกรอง เลขที่น่าสนใจได้แก่ เก้าเจ็ด เก้าหก สองเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าหก และ เก้าเก้าหก และนี่ก็คือความฝันเกี่ยวกับที่สูงนะครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ